เอาละครับกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Cabal Infinite Combo กับผม nutserx นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงในส่วนของชีวิตประจำวันสำหรับเกม Cabal ในส่วนของช่องผมเองนะครับว่าวันๆแล้วผมทำอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดชอบคลิปวิดีโอนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยละกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับกับเกม Cabal ปัจจุบันนี้นะครับแล้วก็เพื่อนๆทำอะไรอยู่บ้างนะครับในแต่ละวันสำหรับเกมนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชีวิตประจำวันของเราแต่ละคนนะครับเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็วันๆเนี่ยเพื่อนๆทำอะไรกันบ้างนะครับอ่ะไปดูกันเลยโอเคนะครับสำหรับชีวิตประจำวันของช่องผมแล้วนะครับหรือว่าตัวของผมเองแล้วเนี่ยก็วันๆนะครับก็หาบอทนะครับตาม map เพื่อให้ dungeon เนี่ยมัน drop มานั่นเองเนี่ยเพราะว่าผมรู้สึกว่าตอนนี้นะครับไม่มีอะไรที่จะมานั่งฟาร์มดีเท่ากับการฟาร์ม map แล้วก็หาดัน drop แล้วนั่นแหละนะเพราะว่าผมลองเอาเพชรนะครับหรือว่า Forge Gem เนี่ยไปทำการลงดันนะครับหรือว่าลงในส่วนของ dungeon ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของนี่เลยนะครับดันเซนานะครับ135เนี่ยก็โชคไม่ดีหรือว่าของไม่ drop ก็ไม่รู้นะก็ขาดทุนเหมือนเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นดันอะไรนะครับก็ขาดทุนเหมือนเดิมก็เลยรู้สึกว่า ผมเลยมาฟาร์มตาม map ให้มัน drop ในส่วนของดันต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นดัน 95 ดัน 85 ก็ลงไปเถอะนะครับอย่างน้อยมันได้หินมาแล้วก็เอาหินไปขายเป็นกำไรก็ยังดีกว่าเอากำไรหรือว่าเอาในส่วนของ Forge Gem เนี่ยนะครับไปทำการลงดันโดยที่ไม่รู้ว่าเราจะได้คืนทุนหรือเปล่าเนี่ยครับจริงๆแล้วเนี่ยผมมองว่าการคืนทุนในการลง dungeon เนี่ยค่อนข้างยากนะครับถ้าเกิดเอา Forge Gem ไปลงเพราะว่าราคาเนี่ยมันค่อนข้างแพงนะครับอ่ะมาดูกันนะครับในส่วนของของสวมใส่ของตัวละครของผมนะก็ประมาณนี้นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นในคลิปที่แล้วมานั่นแหละนะครับก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจากพวกเข็มขัดที่บวก5มาแบบฟลุกๆนะครับก็ทำมาเล่นๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งก็บอร์ดก็ใกล้จะหมดแล้วแหละนะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่เวรแต่กรรมนะครับประดับก็ยังมีไม่ครบเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ charm นะครับหรือว่า effector ก็ยังไม่มีนะครับทั้ง4ชิ้นรวมไปถึงในส่วนของ Arcana ก็ยังไม่มีนะครับอันนี้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวรอราคาที่มันลดกว่านี้ก่อนนะครับในส่วนของประดับนะครับสองข้างตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ G11 บวก7นะครับแล้วก็ในส่วนของสร้อยดูดเลือดก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็คงจะไม่ได้ top อะไรขนาดนั้นนะครับแหวนก็ยังเป็น G1 นะครับ Critical Ring นะครับ Crit Damage up 15% แล้วก็ Crit Damage up 5% เท่านั้นแหละนะฮะก็ได้เท่านี้แหละนะครับแล้วก็ในส่วนของแหวนนะครับ G11 นะครับแล้วก็ในส่วนของแหวน G9 อีกชิ้นหนึ่งนะก็จะเป็นในส่วนของแหวน 125 นะครับกับแหวน 105 นั่นแหละที่เราใส่กันทุกคนนะครับในส่วนของอุปกรณ์นะครับก็ยังเป็นออสเมียมอยู่นะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทำการอัปเกรด Extreme Upgrade นั่นเองนะครับก็ยังไม่ได้อัปเกรดทุกอันเลยนะครับยกเว้นอันนี้นะ Shadow Titan ไม่สามารถที่จะใช้อัปเกรด Extreme ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับก็ยังฝืนทนเล่นอยู่นะครับตอนนี้ก็สามารถที่จะลงดันได้อยู่นะครับไม่ได้เดือดร้อนอะไร นะครับก็ยังไม่ได้อยากลงทุนอะไรขนาดนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตลาดกันสักนิดนึงนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรลดบ้างหรือเปล่านะครับหรือว่าควรค่าต่อการซื้อนะครับมาดูกันสำหรับในส่วนของอาวุธ Mithril นะครับตอนนี้ก็น่าจะ top ที่สุดแล้วแหละนะครับมาดูในส่วนของระดับสูงนะครับก็บวก15ก็ราคาอาจจะไม่ได้แพงเหมือนสมัยก่อนแล้วก็ได้นะครับนี่เลยนะครับบวก15นะครับนี่นะก็ประมาณนี้นะครับราคาอยู่ที่ 250,000 gem นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครอยากได้ cri rate นะครับหรือว่าอยากได้ในส่วนของอย่างอื่นนะครับก็สามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้ นะครับก็ราคาก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นนะครับอยู่ที่ 250,000 นะครับแล้วก็ในส่วนของไรแคนเนี่ยอันนี้ผมมองว่าไม่จำเป็นที่ต้องใช้แล้วแหละนะครับเราไปใช้ในส่วนของ Mithril เลยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะราคาไม่แพงแล้วนะครับมาดูในส่วนของดาบใหญ่กันบ้างนะครับก็ประเภทเราก็จะเลือกเป็น Mithril นะครับสำหรับ Mithril แล้วนะครับระดับสูงสุดนะครับก็อาจจะไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะเห็นแพงสุดอยู่ที่ 1M กว่านะครับก็เป็นขั้นเขียวนะครับอันนี้น่าจะตั้งเวอร์ไว้ก่อนนะครับมาดูโบ15กันบ้างนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับอ่ะก็ประมาณกันนั่นแหละนะครับคล้ายๆกับพวกเบสนั่นแหละนะครับก็ราคาอยู่ที่ 200,000 กว่าเท่านั้นเองนะครับไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นสามารถที่จะหา gem นะครับมาทำการซื้อได้เลยนะครับผมมองว่าการตีบวกอาจจะแพงกว่านั้นก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองมาดู orb กันนะครับอันนี้ค่อนข้างสวยนะครับ cri damage 32% นะครับบวก15ราคาอยู่ที่ 191,000 นะครับใช้ได้เลยมาดูในส่วนของอุปกรณ์กันบ้างนะครับหรือว่าของสวมใส่นั่นเองนะครับก็ขอเป็นอาชีพ Force Blade ที่ผมเล่นก่อนแล้วกันนะครับสำหรับในส่วนของ Force Blade Mithril นะครับราคาสูงสุดอยู่ที่ 500,000 gem นะครับมีสล็อตอะไรบ้าง cri damage บวก20อันนี้ถือว่าสวยนะแต่ก็ราคาแอบแรงไปนิดนึงนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้ก่อนนะครับ 250,000 นะครับ cri dam อยู่ที่ 18% นะครับก็ถูกกว่าคันครึ่งหนึ่งแถมยังบวก15ให้ด้วยอันนี้ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าเกิดอันนี้เนี่ย ถ้าบวก15ให้นะผมมองว่าอยู่ที่ประมาณสัก 300,000 ถึง 350,000 ผมว่ากำลังสวยนะครับแต่ถ้าเกิดเกินกว่านี้ผมว่ามันแพงไปนะครับ cri damage บวก 20% เนี่ยถือว่าเยอะนะครับแล้วก็สวยด้วยนะครับแต่สามารถที่จะใส่18ได้ถ้าไม่ติดนะแล้วก็ได้บวก15ด้วยคุ้มนะครับ 250,000 ผมมองว่าก็ซื้อได้นะครับแต่ก็มีราคาที่ค่อนข้างสูงอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดนั่นเองนะครับชุดก็เป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือ Mithril นั่นแหละนะครับ Force Blade นะครับระดับสูงบวก15อ่ะบวก15 M7 นะครับอยู่ที่ 180,000 เท่านั้นเองก็ไม่แพงนะไม่แพงนะครับถ้าเกิดผมย้อนกลับไปได้นะผมคงจะรอในส่วนของ patch Mithril อ่ะแล้วก็เอาเงิน1ล้าน gem ที่ผมทำการตีบวกออสเมียมไปอ่ะนะครับมาทำการเหมาเลยไอ้พวกเนี้ยนะครับผมได้ครบชุดอ่ะ นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ราคาถูกลงเยอะมากๆแล้วนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือของต่างๆที่ได้เนี่ยมันขายออกยากด้วยนะครับ ก็ยังไม่สามารถแก้ปัญหาได้นะ ก็คือกำลังการวางขายมากกว่ากำลังการซื้อนั่นเองนะครับ แล้วก็ตอนนี้ gem ผมบอกได้เลยว่าหายากมากๆนะครับ วิธีการหา gem ก็คือยังไงอ่ะคือการลงดันหาของ rare นะครับ แต่ก็ต้องใช้ในส่วนของ gem ในการลงเหมือนกัน ก็ต้องมีต้นทุน หรือว่าจะฟลุกนะครับ ได้ในส่วนของพวกผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนั้นก็มีราคาค่อนข้างสูงอ่ะ ไหนไหนก็ไหนๆแล้วนะครับ มาดูในส่วนของประดับกันบ้างนะครับ ประดับนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับในส่วนของตอนนี้ก็น่าจะเป็น Critical Ring ก็อยู่ที่ 40,000 กว่าก็ยังมีราคาอยู่นะครับอ่ะมาดูระดับต่ำอยู่ที่เท่าไหร่3,900นะครับบวก1อ่ะมาดูบวก2กันบ้างอยู่ที่ 11,000นะก็โอเคโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นใช้ได้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของแหวนอื่นๆกันบ้างนะครับนี่นะครับอยู่ที่ 5,700นะครับ โอ้โห ผมซื้อมาประมาณ 20,000นะตอนนั้น นะครับ อันนี้เหลือ 5,000นะครับ ก็ลองมาซื้อกันได้นะครับ ถูกมากๆนะครับทำตัวตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าถูกนะครับ อ่ะมาดูกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือสร้อยนั่นเองนะครับสร้อยก็ไม่ได้มีอะไรแพงมากขนาดนั้นนะสำหรับผมแล้วนะครับ ก็สามารถมาดูได้นะครับ อยากได้อันไหนก็ลองมา test ดูก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสร้อย resist นะครับ resist ก็ใส่สัก บวก 2 ก็น่าจะโอเคแล้วแหละนะครับ นี่นะครับบวก 2 ก็ใช้ได้แล้วนะครับ หรือว่าจะลองไปบวก 3 ก็ได้นะ อยู่ที่ 20,000 กว่านะ ก็ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับ G11 บวก 4 ก็ 200,000 กว่าก็ดีหน่อยนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ อันนี้ใช้ได้ยาวๆเลยก็ใคร drop มาก็อาจจะ รวยนะครับ บอกได้เลยว่าได้ของหรือว่าได้อาวุธเนี่ยบวก 15 ชิ้นนึงอะในส่วนของ earring นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ยังเป็นในส่วนของประดับที่ใช้ในการดูดเลือดหรือว่าลงดันซ้ำมากกว่านะครับ defense ก็ถามว่าใช้ไหมก็ใช้อยู่นะครับ แต่ก็คงไม่ได้อะไรขนาดนั้น ก็ G9 อยู่ G10 อยู่ที่ 19,500 นะแล้วก็ในส่วนของนี่เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ ตอนนี้น่าจะ drop ในส่วนของเซเลน่าแล้วปะ เซเลน่ายังไม่ drop นะครับ น่าจะเป็นอย่างอื่นก่อนหรือเปล่านะครับ น่าจะยังไม่มีอะไรมากนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ fighter เหมือนเดิมนะครับ ประดับที่ผมใส่อยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเข็มขัดนะครับ มาดูกันตอนนี้ราคาเท่าไหร่กันบ้างแล้วนะครับ fighter อยู่ที่ 6,500 นะครับ บวก 5 อยู่ที่ 25,000 บวก 6 อยู่ที่ 38,000นะครับอ่ะบวก 7 อยู่ที่ 70,000 เอาบวก 9 แล้วกัน 9 อยู่ที่114,000ก็ถือว่าไม่แพงนะมาดูบวก ขอดูบวก 10 บวก 10 ยังไม่มีนะครับ บวก 9 อยู่ที่ 250,000 ผมมองว่า ถ้ามันลดเหลือสัก 200,000 อันนี้คุ้มนะครับ แต่ 250,000 ผมมองว่ายังแพงอยู่ นะครับ ฉะนั้นก็อันนี้ก็เอาสักบวก7 7กำลังดีนะครับ 70,000 ก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น เหลือสัก65,000ได้เลยนะครับ มาดูในส่วนของ charm กันบ้างนะครับ ก็จะเป็นประเภท Ember ใช่ไหมอย่างต่ำๆนะครับ charm ผมแนะนำให้บวก 10 นะครับ บวก 10 อยู่ที่เกือบเกือบล้าน gem นะ ก็แพงอยู่แพงอยู่แพงอยู่ นั้นขั้นต่ำก็เอาไปที่ 7 แล้วกัน 5 7 6 หมื่นอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ อันนี้ถือว่าโอเคเลย ถูกแล้วนะครับ อันนี้ถูกแล้ว แล้วก็สักบวก8บวก8แพงไปหน่อยนะครับ เอาบวก 7 พอนะครับ บวก 7 พอ แล้วก็ในส่วนของ talisman ยังไม่มีนะครับ แล้วก็ในส่วนของอันนี้ก็ยังไม่มี Arcana นะครับ มาดูกันก็อย่างแรกที่เราจะดูก็จะเป็นขนทองนะครับ เอาสักบวก 7 ขึ้นไป 270,000ยังแพงอยู่นะครับ เก็บไว้ก่อน เอาบวก 5 ก่อนแล้วกัน100,000โอ้แพงไปหน่อยนะครับ บวก 4 แล้วกัน 70,000โอ้ก็แพงว่ะทุกคน <laughs> แพงแพงแพงเก็บไว้ก่อนมาดูกันในส่วนของขนนกดำนะครับขนนกดำ1ชิ้นอยู่ที่ 11777 นะครับ ก็แพงเฮ้ยมีราคาอยู่นะครับ มีราคาอยู่ บวก 7 อยู่ที่เอ้ย อันนี้ถูกนะ บวก 7 อยู่ที่แสนเดียวเอง ในขณะที่ชาออสบวก 7 อยู่ที่270,000เลยนะ280,000เลยนะครับ โอ้แพงแพงแพงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าทำขนดำก่อนเลยนะครับ ซื้อขนดำก่อนได้เลยนะครับบวก 8 อยู่ที่170,000เองนะครับบวก 9 เท่าไหร่วะ บวก 9 อันนี้แพงไปหน่อยนะครับ โดดไปเยอะ บวก 10 ล่ะ 10 ก็โอ้อันนี้ก็โอเคอยู่นะ800,000ก็ไม่ได้แพงมากขนาดนั้นนะครับ โอ้เอาบวก 7 ก็คุ้มแล้วนะครับ ใช้บวก 7 2 ข้างก็พอแล้ว ในส่วนของ Guardian นะครับ แล้วก็ในส่วนของชาออสก็เอาสักบวก 5 ก่อนก็ได้นะแต่ราคาค่อนข้างจะแพงมากๆนะครับ ขณะที่ขนทองนะครับ หรือว่าชาออสไม่บวกเดิมๆนะอยู่ที่ประมาณ 50,000นะครับ ก็ราคาค่อนข้างสูงอยู่ เพราะฉะนั้นก็สามารถทำขนดำแล้วก็ถ้าเกิดจะมีอะไรมาเสริมเพิ่มเติมก็ลองใช้รอก่อนก็ได้นะ บวก 5 5,000 กว่า gem เองนะบวก 7 20,000โอ้ใส่บวก 8 ก็ได้มั้งเนี่ยโอ้ผมใส่บวก 8 บวก 8 ก็ยังได้เลยนะ 40,000 กว่านะครับ ใช้ไปก่อนได้นะครับเพิ่มในส่วนของ Defense แล้วก็ Defense Rate Resistance Crit Resistance Critical Damage แล้วก็ Resistance Skill Amp สามารถใช้ได้อยู่นะครับ เราเน้นในส่วนของ Defense กับ Defense Rate แล้วก็ HP ก็ได้นะ อันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ มาดูในขณะที่ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ชาออสนะครับบวก5อ่ะบวก 5 บวก 5 เพื่อนๆจะได้แค่ crit damage แล้วก็ all attack แล้วก็ all attack up นะครับ แล้วก็ all skill damage นะครับ อันนี้บวก HP แค่ 50 เองนะครับ ราคาอยู่ที่ 100,000แน่ในขณะที่เพื่อนๆใช้รอนะครับ รอบวกสัก 8 นะครับ อยู่ที่ 40,000 เองนะครับ อันนี้คุ้มกว่าตั้งเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะมาดูก่อนได้นะ ผมว่าคุ้มกว่ากันเยอะเลยนะครับ ในขณะที่ได้ขนทองบวก 5 แต่ได้ในส่วนของขนเงินบวก 9 นะครับ อันนี้เอามาลง dungeon เอามาทำการโซโล่ดันอะไรได้ก่อนสบายกว่านะครับ ประมาณนี้นะครับ ในส่วนของประดับนะครับมาดูกันบ้างนะครับ ในส่วนของผ้าคลุมนะครับ ผ้าคลุมก็ออสเมียม G8 อยู่ที่ 250 gem ก็ราคาไม่มีแล้วนะครับ ราคาแบบโบไปแล้ว นะครับก็มาดูกันนะครับสำหรับในส่วนของ fighter นะครับเราจะไปเล่นในส่วนของระดับ rare นะครับ rare อยู่ที่ 20,000 อันนี้มีราคาอยู่นะครับแล้วก็ซิกเมตานะครับอยู่ที่ 69,000นะครับแล้วก็ในส่วนของ mithril อยู่ที่ 150,000โอ้ราคา แรงมากนะครับถ้าเกิดใครที่ drop ได้พวกนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ารวยนะครับเอาเงินไปทำอย่างอื่นได้ค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดได้ในส่วนของผ้าคลุมระดับ mithril ไปแล้วนะครับในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นประเภทมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะครับก็ใครที่ยังไม่มีนะครับหรือว่าใครที่มอเตอร์ไซค์หมดอายุไปแล้วก็สามารถที่จะมาดึงตรงนี้ก่อนได้นะหลักๆแล้วนะครับ RW3 เพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้ได้นะครับรวมไปถึง PW5 ถ้ามีงบประมาณหน่อยอ่ะมาดูกันนะครับบวก15ราคาเท่าไหร่อยู่ที่ 650,000 นะครับก็เยอะไหมก็เยอะนะแถมยังได้ในส่วนของ Extreme Upgrade ด้วยนะครับ3/12นะครับมาดูตรงนี้ได้นะว่าเขาอัปเกรดไปแล้วเท่าไหร่ นั่นเองนะครับในราคาที่ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะครับ 600,000 ก็ถือว่าคุ้มไหมก็คุ้มนะครับลองมาดูได้นะครับถ้าเกิดใครยังไม่มีงบประมาณก็ลองใช้ RW3 ก่อนได้นะครับบวก15ไปเลยละกันนะครับ บวก15อยู่ที่ประมาณ 300,000 ยังพอสู้ทนอยู่นะครับลองไปดิวกันได้ว่าไหวเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับถ้าเกิดเป็นผมนะผมเอา RW3 แล้วก็ Extreme สัก 7-8 อะนะครับน่าจะเดือดอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ถ้าเกิดใครมีงบประมาณนะก็ PW5 ได้นะครับแล้วก็เล่นเป็นบวก15ไปเลย 650,000นะครับ ก็ราคาค่อนข้างตึงอยู่เหมือนกันนะครับบอร์ดก็ไม่จำเป็นต้องสนใจนะครับ อ่ะมาดูกันบ้างนะครับในส่วนของ Craft Item นะครับก็ประเภทในส่วนของการทำ ประเภทวัตถุดิบในการทำของต่างๆนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะมาดูตรงนี้แล้วเพื่อนๆสามารถที่จะมาดูตรงนี้ได้นะครับว่ามันสามารถที่จะขายในราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับก็ราคาไม่ได้ตกอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็ไม่ได้แพงอะไรเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ลองมาดูกันได้นะครับว่าหลักๆแล้วเขาขายกันละอันเท่าไหร่นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยนะครับฟาร์มโคตรนานนะครับ80อันนะได้399เนี่ยผมมองว่าลองลงดันเองก่อนไหมนะครับแต่ก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่า craft แล้วใบดันเสียกี่บาทนะครับเป็นเงิน M แล้วก็บวกลบนี่นั่นค่อนข้างเยอะนะครับถ้าเกิดได้ทุนคืนหรือได้กำไรก็ถือว่าโชคดีไปแต่หลักๆแล้วผมมองว่าขาดทุนนะครับไหนเราจะเสียทั้งเงิน M ในการทำนะครับแล้วไหนเราจะเสียในส่วนของเพชรอีกนะครับนู่นนี่นั่นก็ไม่คุ้มนะครับขายได้ค่อนข้างน้อยด้วยเสียเวลาด้วย นะครับลองมาดูกันก่อนได้นะครับระบบขายของแล้วก็ระบบตลาดต่างๆเนี่ยสำหรับชีวิตประจำวันเราก็มีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับดูตลาดฟาร์ม map นะครับก็สำหรับ ID ของผมแล้วนะตอนนี้บอกตรงๆว่ายังไม่ได้ขยับอะไรเลยนะครับรวมไปถึงเลขตรงนี้ด้วยนะครับยังเป็น276อยู่เหมือนกันนะครับผมมีแผนว่าจะรออีกสัก patch ถึง2 patch นั่นแหละนะครับกว่าผมจะทำการขยับของนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับสำหรับเกม Cabal Infinite Combo ยังเล่นอยู่นะครับแล้วก็ตอนนี้กำลังหาวิธีการอยู่นะครับสำหรับในส่วนของ การลงดันยังไงให้ได้กำไรเนี่ยเพราะตอนนี้คือยังไงก็ขาดทุนนะครับยังไงก็ขาดทุนยับยับอยู่ดีนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอให้ตลาดมันลงกว่านี้อีกสักนิดนึงนะครับผมก็มองว่าผมคงจะไม่ทำการตีบวกหรือว่าอะไรเองแล้วแหละนะครับผมใช้ gem ในการซื้อเอาน่าจะโอเคกว่านะครับยังไงก็ลองดูแล้วกันนะครับแล้วก็เพื่อนๆมีความคิดเห็นกับเกม Cabal อย่างไรบ้างนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอด้วยแล้วกันนะครับอยากรู้ว่าเพื่อนๆตอนนี้ทำอะไรกันบ้างนะครับนอกจากการส่องตลาดแบบผมแล้วนะครับก็ประมาณนี้แหละนะครับช่องผมก็หลักๆแล้วก็คงจะทำการฟาร์มดันนะครับแล้วก็ฟาร์มในส่วนของ map ต่างๆไปด้วยพางๆแล้วก็หาของต่างๆนะครับลองดูว่าของต่างๆมีราคาอะไรไหมนะครับแล้วก็ขายไปขายได้ก็ขายขายไม่ได้ก็ช่างมันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือในส่วนของการลงดันนั่นแหละแค่นั้นแหละนะครับมีแค่นั้นจริงๆนะครับแล้วก็คอลเลกชันก็ถ้าเกิดมีโอกาสทำของครบของอะไรก็อาจจะค่อยๆยัดกันไปนะครับก็หลักๆแล้วก็มีประมาณนี้แหละนะครับตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ยังไงก็ฝากดูแลตัวเองด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่า Cabal Infinite Combo นะครับบอกได้เลยว่าตอนนี้นะผมมองว่า ทำของยากนะครับ ตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเล่นยากอยู่เหมือนกันนะสำหรับมือใหม่ยังไงก็ติดปัญหาอะไรก็สามารถถาม YouTube หรือว่า Influencer ทุกคนได้นะครับก็หวังว่าจะเป็นเกมที่สนุกสำหรับเพื่อนๆทุกคน โดยเฉพาะผู้เล่นใหม่ทุกท่านด้วยสำหรับวันนี้นะครับผมnutserxก็ต้องลาไปก่อนนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดมีอัปเกรดตัวละครตัวนี้ยังไงก็เดี๋ยวมาอัปเกรดให้ฟังทีหลังแล้วกันนะครับขอตัวไปฟาร์ม dungeon ก่อนแล้วกันนะครับผมมองว่าผมจะฟาร์มให้ dungeon เนี่ยมันเต็มสัก 1-2 หน้านะแล้วก็เดี๋ยวจะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับการลงดันสัก100 รอบนะว่าจะได้อะไรบ้างสำหรับดัน 95 ที่มัน drop ง่ายๆกับดัน 85 เนี่ยนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างนะหลักๆแล้วก็คือขายอะไรไม่ได้หรอกทุกคนนะครับนอกจากหินนั่นแหละนะฮะมาดูหินกันบ้างนะครับลืมเลยนะครับสำหรับอัปเกรดไอเทมแล้วก็ core นะครับตอนนี้หินแดงราคาเท่าไหร่เนี่ยเรามาดูซิ อัปเกรด core ระดับ High นะครับราคาอยู่ที่ 87 ถึง 90 นะครับก็ ถือว่าไม่ลงนะยังไม่ลงเท่าไหร่เผลอๆขึ้นมาหน่อยหนึ่งด้วย มาดู High Edge กันบ้างนะครับ High Edge อยู่ที่ 125 ก็ถือว่าไม่ขึ้นไม่ลงนะกลางๆอยู่นะครับใช้ได้ใช้ได้นะครับตอนนี้ตลาดน่าจะค่อยๆฟื้นคืนชีพมาสักพักหนึ่งแล้ว นะครับมาดูระดับในส่วนของ Force Core บ้าง 9 นะอันนี้น้อยไปนะครับแล้วก็ High Edge อะ High Edge อยู่ที่โอ้อันละ10เองเหรอโอ้ยตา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 ย นะครับหาเงินยังไงวะเนี่ยนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับผมnutserxต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ด้วยแล้วกันแล้วก็ใครอยากเติมเกม Cabal Infinite Combo ราคาถูกนะครับติดต่อไปที่ร้านสเตราโกพัทได้เลยวันนี้ผมnutserxลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัตไว้เจนครับบ๊ายบาย